ลงคลิปทำอาหารมา 2-3 วันละ วันนี้ลงคลิปทำงานบ้านบ้าง วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผักขมอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมก็คือวันนี้ผักขมเลี้ยงหลานตัวน้อยไปด้วยค่ะ นานๆทีผักขมจะตื่นมาแล้วก็มาเคลียร์ทุกอย่างแบบนี้นะคะ ปกติตื่นมาก็คือแทบจะไม่ค่อยได้เคลียร์เลย วันนี้พี่ๆเนี่ยต้องรีบเข้าสวนไปเก็บดอกหอมนะคะ ผักขมก็เลยต้องมาเก็บกวาดบ้าน เสื้อผ้ากองนี้คือไม่ได้เก็บมาแค่ 3 วันเองนะ คือมันเป็นเสื้อผ้าที่เราตากมาแล้วก็ยังไม่ได้คัดแยกนะ ส่วนตัวผักขมคืองานแบบเนี้ยมันไม่ได้เหนื่อยเลยทุกคน คือเราทำจนชินไปแล้วค่ะ เปิดเพลงไปด้วยแล้วก็ทำงานเก็บกวาดบ้านไปด้วยเนี่ยมันเพลินมากๆเลยนะทุกคน ตะกร้าสองตะกร้าเนี่ยก็คือเสื้อผ้าของเด็กๆหมดเลย วันนี้ผักขมก็คือพอมีเวลาก็เลยมาเก็บให้เด็กๆนะ บางวันก็จะให้เด็กๆเนี่ยเก็บกันเองบ้าง ทำงานไปได้แป๊บเดียวทุกคน หลานตัวน้อยร้องไห้แล้วค่ะ
A B C D E F G.
คือน้องเนี่ยยังนอนไม่เต็มอิ่มนะคะ แล้วก็สะดุ้งตื่นค่ะ ก็เลยร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ ถ้าน้องร้องไห้แบบเนี้ยก็คือทำอะไรไม่ได้นอกจากจะต้องอุ้มน้องหรือว่าแบกน้องจนกว่าน้องจะหลับนะคะ แต่มือไม่ว่างเราจะต้องแบกน้องไว้ด้านหลังแบบนี้ค่ะ บางคนถึงขั้นแซวเลยว่าผักขมเนี่ยล้างจานนานมากจนน้องเนี่ยเผลอหลับไปเลย แต่ที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่นะทุกคน น้องเนี่ยจะหลับอยู่แล้วค่ะ ส่วนจานกองเนี่ยก็คือกินมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะคะ ก็คือแบบเยอะมากๆ คนผักขมเนี่ยตื่นสายมากๆเลย ตอนเนี้ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เนี่ยก็เลยจะไปเก็บไข่สดๆที่บ้านเนี่ยมาทำไข่เจียวกินกัน ส่วนตัวกินไข่แค่ฟองเดียวเนี่ยก็คือมันก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน มื้อเช้าเป็นมื้อที่ผักขมจะไม่ค่อยหิวมากอะ จะหิวอีกทีก็คือตอนดึกๆเลย ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเห็นผักขมหน้าบวมขึ้นเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ
Lepaj lawv tsis nyob.
เราเพิ่งจำได้ว่าตอนที่หลานมาคุยด้วยตอนนั้นคือประมาณบ่าย 3 โมงแล้วทุกคน เพราะผมเพิ่งกินข้าวเช้าจะบ้าตาย ปัดโธ่ คนอะไรกินข้าวแบบสายมาก หลังจากกินข้าวเสร็จก็คือจะมาเคลียร์บนเคาน์เตอร์นี้สักหน่อยนะ ไม่ได้ทำความสะอาดมาจะเดือนนึงแล้ว โห เครื่องปรุงเยอะอะไรขนาดนั้น เพิ่งจะสังเกตว่าบ้านตัวเองเนี่ยมีเครื่องปรุงแบบเยอะมาก ของมันต้องมีอะเนาะทุกคน เพราะว่ามันแบบใช้ตลอดเลย ตอนนี้ครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แต่ก็ต้องใช้ทำงานบ้านอีกแล้วค่ะทุกคน สรุปคือรกเหมือนเดิม